สวัสดีครับ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลน่าสนใจมากเลยนะครับ เป็น list ข้อคิด 15 ข้อจากหนังสือ Level Up วิชา Up Level ชีวิตที่มีคนส่งเข้ามาให้ เราจะมาลองคุยกันเจาะลึกลงไปหน่อย ไม่ใช่แค่สรุปนะ แต่แบบอยากจะสกัดแก่นจริง ๆ ว่า เออ ข้อคิดพวกนี้มันทำงานเชื่อมกันยังไง เพื่อการพัฒนาตัวเองอะนะครับ มีข้อที่แบบโดนใจตั้งแต่แรก ๆ เลยอย่างข้อ 2 ที่ว่าประสบการณ์ไม่ได้สอนแค่เราคนเดียว แต่สอนเพื่อให้เราไปสอนคนอื่นต่อได้ด้วย หรืออย่างข้อ 14 เรื่องหอคอยส่วนตัว ที่เราทุกคนมีแล้วก็ต้องกล้าเผชิญหน้ากับมัน เออ อันนี้น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ ข้อคิดพวกเนี้ยดูเผินๆเหมือนเป็นเคล็ดลับสั้น ๆ นะคะ แต่พอมานั่งดูดีๆ
อืม
จะเห็นว่ามันร้อยเรียงกันอยู่เป็นระบบความคิดที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลย คือมันครอบคลุมตั้งแต่เรื่องเข้าในใจเรา การลงมือทำจริง ๆ ไปจนถึงวิธีที่เราปฏิสัมพันธ์กับโลกรอบตัวเรานะคะ มันเป็นหลักการพื้นฐานเลยสำหรับการเติบโต
น่าสนใจครับ งั้นเราลองเริ่มจากรากฐานก่อนไหมครับ หลายข้อเลยดูเหมือนจะเน้นไปที่เรื่องการเข้าใจตัวเองนะ อย่างข้อ 1 3 7 8 9 อะไรพวกเนี้ยทำไมการรู้จักตัวเอง การเมตตาตัวเองมันถึงสำคัญขนาดนั้นครับ มันเป็นจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของการอัพเลเวลชีวิตเลยหรือเปล่าครับ
สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจตัวเองจริง ๆ นะคะ ข้อ 8 ไม่รู้ limit ตัวเอง ข้อ 3 หรือแบบไม่ได้ฟังเสียงหัวใจตัวเองจริง ๆ ข้อ 7 คือการตัดสินใจหรือเป้าหมายที่เราตั้งไว้ มันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตเราจริง ๆ ก็ได้นะคะ การยอมรับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราคือเพื่อนร่วมทางที่อยู่กับตัวเองไปตลอด ข้อ 9 มันทำให้การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง กลายเป็นเรื่องจำเป็นมาก ๆ เลยค่ะ ไม่ใช่แค่ทางเลือก อันนี้คือฐานที่มั่นคงมาก ๆ ก่อนที่เราจะก้าวไป step ต่อไปได้ค่ะ
อ๋อครับ พอมีฐานที่มั่นคงแล้วเนี่ย การตั้งเป้าหมาย การลงมือทำอย่างข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 13 ข้อ 14 พวกนี้ก็คงจะชัดเจนขึ้น แต่ที่ผมสะดุดนิดนึงคือข้อ 14 ครับ เรื่องหอคอยส่วนตัวที่บอกว่าต้องเผชิญหน้า อันนี้คือมันหมายถึงอะไรกันแน่ครับ แล้วมันเกี่ยวกับการลงมือทำยังไงเหรอครับ
หอคอยส่วนตัวในที่นี้ ถ้าจะให้มองนะคะ อาจจะมองเป็นเหมือนอุปสรรคทางใจเราค่ะ อาจจะเป็นความกลัวที่มันฝังใจอยู่ ประสบการณ์เก่าๆ หรือความเชื่อบางอย่างที่มันจำกัดศักยภาพเราเอาไว้ ซึ่งเราก็มักจะแบบเลี่ยงๆที่จะเข้าไปจัดการมันนะคะ การที่เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นจากธีมแรก มันก็จะช่วยให้เราเห็นหอคอยนี้ชัดขึ้นนะคะ แล้วทีนี้การตั้งเป้าข้อ 4 หรือการซอยเป้าหมายใหญ่ให้เล็กลงข้อ 5 เนี่ย มันอาจจะยังไม่พอค่ะ ถ้าเรายังไม่กล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว หรือหอคอยที่ว่านี้ข้อ 14 การตัดสินใจลงมือทำจริง ๆ ข้อ 13 มันก็เลยมักจะเกี่ยวพันกับการที่เราต้องก้าวข้ามกำแพงในใจตรงนี้ด้วยค่ะ
อ้อเข้าใจเลยครับ คือมันต้องจัดการโลกข้างใน ควบคู่ไปกับการลงมือทำจริง ๆ ทีนี้มันมีอีกกลุ่มความคิดหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน คือเรื่องการยอมรับ แล้วก็การเชื่อมโยงกับคนอื่น อย่างการเรียนรู้เพื่อไปสอนต่อ ข้อ 2 การยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ข้อ 6 11 การสื่อสารให้ถึงใจกันจริง ๆ ข้อ 10 หรือการให้ข้อ 12 มันดูเหมือนจะมีความสมดุลแปลกๆนะครับ ระหว่างการพึ่งตัวเองมากๆ ข้อ 9 กับการเชื่อมต่อพวกนี้ มันทำงานร่วมกันยังไงครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ คือการพึ่งพาตัวเองในที่นี้ มันไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องอยู่คนเดียวนะคะ แต่มันคือการสร้างแกนกลางที่มั่นคงให้ตัวเองก่อน
อืม
พอเรามั่นคงจากข้างในแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเชื่อมโยงกับคนอื่นได้อย่างมีความหมายมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารที่มันลึกซึ้งขึ้นข้อ 10 การให้ข้อ 12 หรือแม้แต่การเอาบทเรียนของตัวเองไปแบ่งปันข้อ 2 ส่วนเรื่องการยอมรับข้อ 6 และการปล่อยวางสิ่งที่มันนอกเหนือการควบคุมเรา อันเนี้ยก็ช่วยให้เราไม่เสียพลังงานไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็นทำให้เรามีแรงเหลือไปโฟกัสกับการเติบโต แล้วก็การเชื่อมต่อที่มันสำคัญจริง ๆ ได้ค่ะ
ครับ แล้วข้อคิดสุดท้ายล่ะครับ ข้อ 15 เรื่องการใช้ชีวิตในจังหวะของตัวเอง อันเนี้ยมันเข้ามาเติมเต็มภาพรวมทั้งหมดนี้ยังไงครับ
ข้อ 15 นี่เหมือนเป็นบทสรุปที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าใจตัวเอง การตั้งเป้า หรือการเชื่อมโยงกับคนอื่น ทั้งหมดนี้มันควรจะดำเนินไปในจังหวะที่มันพอดีกับเรา เหมาะสมกับเรา ไม่ใช่การเร่งรีบตามคนอื่น หรือตามสังคมไปหมด การที่เราได้รู้ขีดจำกัดตัวเองข้อ 3 การฟังเสียงหัวใจข้อ 7 และการยอมรับสิ่งที่เป็นข้อ 6 ทั้งหมดเนี้ยมันช่วยให้เราหาจังหวะนั้นเจอค่ะ การเติบโตที่ยั่งยืนจริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องของความเร็วเลยนะคะ แต่มันคือความสอดคล้องกับธรรมชาติของเราเองมากกว่า
สรุปแล้วก็คือการ up level ชีวิตตามแนวคิด 15 ข้อนี้ มันไม่ใช่แค่การทำตาม checklist ไปเรื่อยๆ แต่มันเป็นการเดินทางที่ต้องอาศัยความเข้าใจตัวเองเป็นฐานก่อน แล้วก็กล้าลงมือทำจริง ๆ พร้อมๆ กับการยอมรับความจริงบางอย่าง แล้วก็สร้างสัมพันธ์กับโลกรอบตัวอย่างมีความหมาย ทั้งหมดนี้ก็ต้องอยู่ในจังหวะที่ใช่สำหรับเราด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือหลักการที่สัมพันธ์กันมาก ๆ เพื่อให้เราใช้ชีวิตได้สมดุลขึ้น แล้วก็มีความหมายมากขึ้น ชีวิตคือการเดินทางนะคะ ข้อ 9 ซึ่งแต่ละคนก็มีเส้นทาง มีจังหวะของตัวเองข้อ 15 ที่ต้องค่อยๆ ค้นหา ค่อยๆ ปรับไปเรื่อย ๆ ค่ะ แต่ทีนี้มันมีคำถามที่น่าคิดต่อยอดไปอีกนิดนะคะ คือ การที่เราพยายามค้นหา แล้วก็ยอมรับจังหวะที่เหมาะสมของตัวเองจริง ๆ ข้อ 15 เนี่ย มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญหรือเปล่า ที่จะมอบความกล้าให้เราพร้อมที่จะหันกลับไปเผชิญหน้ากับหอคอยส่วนตัวข้อ 14 ที่เราอาจจะเลี่ยงๆมันมานานแล้วก็ได้ คือการยอมรับในจังหวะของตัวเอง มันจะปลดล็อกความกล้าในการเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัว ได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจนะ